ค่ะ พบกับมาดูมาดูจ้า
มาดูครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย
วันนี้ว่าจะไปที่ ตำหนัก
ตำหนัก
อวโลติเกศวรนะครับ
อวโลกิเตศว
อวโลกิเตศวรนะครับ
ร ที่
ที่โชคชัย 4 นะครับ
โชคชัย 4 จ้ะ
ออกครึมๆฟ้าครึมฝน
อวโลกิเตศวร ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่อบๆนะ
ครับ หลังจากที่เราไม่ได้ไปไหนกันมา
เนอนานเลยตั้ง
หลายเดือนเหมือนกัน
แต่งชุดขาวกันเลยขาว
วันนี้ก็แวบๆกันหน่อยนะครับ
ใช่แวบๆนิดนึง แวบแวบ
ครับ
แวบแวบ อันนี้แวบไปไหน แวบแวะออกสายออกกี่โมงเนี่ย
ออกมานี่เที่ยงฝ่าแล้ว
หาเที่ยงแล้วอ่ะจ้ะ
นะครับก็ เตรียมตัวไปทำบุญเต็มที่
ใช่ขาวมาเลย
ใส่ชุดขาวนะจ๊ะ
จ้ะบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ครับแล้วก็วันนี้เป็นวัน
วัน
เฮงๆด้วย
อ๋อวันหวยออกแต่ไม่ได้ซื้อป่ะ
ทีแรกวันนี้ก็จะพาสมาชิกไปด้วยแต่ว่า
ไม่ว่าง
สมาชิกก็ นะโอ้เสียดายจังเลย
นิสัยไม่ดี
<laughs>
จริงๆจะไม่ได้มาแค่2คน แต่พอดีเขาติดธุระก็เลยมาแค่2คนนะจ๊ะ
เขาติดธุระตรงไหนเนี่ย
นั่นแหละยาเลยธุระส่วนตัวส่วนตัว จ้ะโอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปดูที่นู่นกันเนาะ
ครับเดี๋ยวไปถึงแล้วบอกกันค่อยว่ากัน
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ อะไรนะ ไม่ใช่วัดสิตำหนักเจ้าแม่กวนอิมนะคะที่โชคชัย4นะคะ
เรียกเจ้าแม่ไม่ได้
อันนี้ มีตำหนักพระแม่กวนอิมมั้งไม่แน่ใจอยู่ซอย30นะทุกคน
เรียกเจ้าแม่ไม่ได้
หรอเขาตรงนั้นเขาเขียนอะตำหนักอะไรอะเดี๋ยวขออ่านก่อนนะ
ตำหนักพระอวโลติเกศวร
ไม่เขาเขียนตำหนักพระแม่กวนอิมเลยอ่ะไม่เป็นไรนั่นแหละซอย30ลาดพร้าว นะคะก็เดี๋ยวเขาจะมีป้ายบอกนะคะเราก็สามารถเข้ามาได้ตอนนี้นะคะเขาก็จะมีการร่วมบุญหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวลองมาดูจะมีคนแนะนำนะคะก็อันนี้ออนก็มาไหว้ด้านในของอีกฝั่งหนึ่งเขาจะมี2ฝั่งนะทุกคนวันนี้มาฝนก็เลยเดี๋ยวมาอยู่ในนี้ก่อนนะคะก็ด้านนี้จะมีทั้งเทพจีนแล้วก็ทั้งเทพฮินดูนะคะก็ยังไงก็เข้ามาดูกัน เดี๋ยวลองเดินเดี๋ยวจะพาเดินชมจ้าเดินชมดู ลองเดินชมดู
ตรงนี้เป็นบ่อมังกรนะครับ ครับผม ที่นี่ถือว่าเป็น ตำหนักที่มีสถาปัตยกรรมจีนค่อนข้างจะครบนะครับ แล้วก็เน้นเจ้าแม่กวนอิมนะครับเน้นพระโพธิสัตว์อวโลติเกศวร กวนอิมนะครับ บางคนก็เรียกเจ้าแม่นะครับ แต่ว่าบางคนก็เรียกพระอวโลติเกศวรนะครับ ตามความเชื่อของ พุทธมหายานนะครับ อันนี้เป็นจุดแรกนะครับ เนื่องจากว่าด้านนอกเนี่ยฝนตกนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ข้ามไปตึกโน้นนะครับ ที่มี พระอวโลติเกศวรกวนอิมแกะสลักพันมือนะครับ ตรงนี้ก็มีกิจกรรมให้ทำนะครับ เห็นไหมครับ อธิษฐานนะครับ แล้วก็โยนเหรียญนะครับ ครบทั้ง12เหรียญนะครับ
เป็นบ่อน้ำ
ก็จะมีโชคมีลาภนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปนะครับ ครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น องค์พระโพธิสัตว์นะครับ อวโลติเกศวรนะครับ ก็ ปกติผมไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าที่เนี่ย มีครบนะครับ เป็นทรงนักษัตรนะครับ ตามปีเกิดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หมู สุนัขนะครับ ไก่ ลิง แพะ ม้านะครับ งูนะครับ ครบ 12 ราศีเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับใครที่ เกิดนักษัตรปีต่างๆ ก็ ศรัทธาเจ้าแม่ศรัทธาพระโพธิสัตว์กวนอิมอยู่แล้วก็แวะมาได้นะครับ เห็นนะครับ เยอะนะครับ เยอะ แล้วตรงนี้เป็น งานไม้แกะสลักนะครับ งานไม้แกะสลัก ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเทพต่างๆนะครับ
มีเทพกวนอูด้วย
เป็นงานเทพต่างๆนะครับ
พระเจ้ากวนอู
สวยนะครับ สวยแล้วก็ มีสถานที่ให้สักการะบูชาเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ ใครที่สนใจก็แวะมาได้นะครับ อยู่โชคชัย4นี่เองนะครับ ซึ่งจะเยอะนะครับ เห็นไหมครับ สำหรับใครที่อยากจะมาก็อยากให้มีเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่ามีที่ให้สักการะเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยว
มันเป็นยังไง
พระออนจะพาไป ไหว้องค์พระศิวะ นะครับ ทางด้านนู้นก่อนนะครับไปพระออน
เปียกอ่ะ
เราจะพาไปไหว้องค์พระศิวะนะครับ ระหว่างทางก็มีที่ให้แวะเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ กิ่วอวงฮุกโจ้นะครับ เป็นเทพผู้ดูแลดวงชะตานะครับ ถ้าผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนด้านนี้เป็น
มีหลายพระองค์
องค์พ่อศิวะนะครับ
แล้วก็ที่องค์นี้
เป็นเทพสูงสุดของฮินดูนะครับ ถัดจากด้านนี้มานะครับถัดจากด้านนี้มาก่อนที่เรา จะเลี้ยวซ้ายไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมเดี๋ยวให้ป้าออนแนะนำนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็จะมีองค์หลักนะคะ จะเป็นองค์พระศิวะนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพระแม่อุมาเทวีนะคะ แล้วก็จะมีพระพิฆเนศพระขันธกุมาร พระพรหมพระนารายณ์พระแม่สุรสวดี พระแม่ลักษมี แล้วก็พระแม่ทุลคาเทวีค่ะ ก็ถ้าใครนับถือ องค์ใดนะคะ เทพองค์ใดก็ขอพรท่านได้เลย ค่ะ พอถัดมาจากองค์เทพที่เราไหว้เมื่อสักครู่นะคะ มาตรงด้านนี้ก็จะเป็นพระแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ก็ด้านนี้ได้เลย สวยงามมาก มีสีสันสวยงามสดใส
เดี๋ยวป้าออนพาเข้าไปไหว้นะครับ
ไปค่ะ
เข้าไปไหว้ด้านในเลยนะครับ
อ้อมด้านไหนนะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นด้านในนะครับ ด้านในก็จะมี ไม้นะครับ ให้เคาะระฆังนะครับ เพื่อบอกกล่าวแล้วก็ขอพรนะครับ นี่ครับเขาจะเขียน สวดแบบนี้นะครับโอมานีแปะมีฮกนะครับ โอมานีแปะมีฮงนะครับ เราก็ตีระฆังไปเรื่อยนะครับ จนรอบนะครับ ปกติก็จะ3รอบนะครับโดยประมาณ เสร็จแล้วก็มานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอพรท่านนะครับ สาธุนะครับสำเร็จสำเร็จนะครับ
ค่ะ หลังจากไหว้เทพทุกพระองค์ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตีระฆังขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้มีสองฝั่งค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตามออนไปอีกด้านหนึ่งกันนะคะ
ครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่รับบริจาคนะครับ ทำบุญนะครับ ไม่ว่าบริจาคข้าวสารนะครับ แล้วก็ ขนมนะครับ รวมไปถึง สาธารณูปโภคต่างๆนะครับ วิธีการก็คือนำไปถวายพระแม่กวนอิมนะครับนำไปถวายพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ แล้วก็นำกลับมาส่งคืนนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ข้ามจากฝั่งนู้นมาทางฝั่งนี้แล้วนะคะ เวลาทำการนะคะก็จะเป็น 7 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ ถ้าใครสนใจก็แวะมาได้นะจ๊ะ ตั้งแต่ด้านหน้าก็ประติมากรรมแล้วนะคะ
จุดแร
ใช่
กก็
ก็พระสัง
ไหว้ขอพรบอกกล่าวกับพระสังกัจจายก่อนฮะ
กระจายองค์ใหญ่
ไปเดี๋ยวพระออนพาไปดูครับ
ยืนหน้าโซ่เข้านะคะยืนหน้าโซ่
นะครับพระสังกัจจายนะครับ
ค่ะก็หลังจากที่ออนไหว้พระสังกระจายเสร็จนะคะ ก็เดินมาทางขวามือนะคะก็จะเป็นเหมือนสนามกว้างๆนะคะก็จะมีประติมากรรมหินแกะสลักนะคะด้านนี้ก็จะเป็นพระพุทธ อะไรพระโพธิสัตว์9พระองค์นะคะเหมือนเราเรียกพระพุทธเจ้าเนอะ
ครับ
ค่ะก็จะเป็นตามนี้เลย
แต่ของเราเรียกพระพุทธเจ้านะครับก็เป็นพระพุทธเจ้านะครับแต่ของมหายานเนี่ยเขาจะมีหลายองค์นะครับ
ของจี ค่ะ
ไม่ใช่ของจีนนะครับต้องเรียกว่าเป็น
มหายาน
มหายานนะครับ เป็นพระพุทธเจ้า9พระองค์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลานหินแกะสลักนะครับเป็นหินนะครับเดี๋ยวให้ป้าออนพาเข้าไปดู
จ้ะเป็นหินทั้งหมดเลยนะคะก็เหมือนสนามกว้างๆ
เดี๋ยวป้าออนให้ดูนะครับ
ตรงนี้แล้วกันนะสวย นี่เป็นหินเลยนะ เหมือนหินหยก เนี่ยค่ะ
เป็นหินนะครับเนื้อเป็นหินอ่อนนะครับ
จากหินเลยหินหมดเลยนะเหมือนหินอ่อนเวลาเขามาทำโต๊ะเนาะ
ครับ
สวยงามมากค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูทางนู้นครับ
ด้านในก็จะมีอีกนะคะเยอะแยะเลย หินทั้งนั้นเลย
ครับสำหรับคนที่มานี่อยากให้มีเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าแน่นนะครับอัดแน่นเลยครับเหมือนกับที่วิหารเซีย
สวยเลย
นที่ชลบุรีครับ แต่อันนี้จะเป็นหินครับเห็นไหมครับ
โกยเงินโกยทองได้ไหม
เป็นลักษณะหินนะครับ
โกยเงินดีกว่าโกยเงิน โกยเงินเข้ากระเป๋ากัน
เป็นลักษณะหิน
สวยงามจ้ะแล้วก็จะมีฝั่งนี้อีกนะคะ มาเดินดู ออกข้างนอก เดินออกมาตรงนี้
คือลานจะกว้างนะครับ อยากให้มีเวลานิดนึงนะครับ นี่ครับลานกว้าง นะครับ กว้างมากนะครับแล้วก็ ประติมากรรมเยอะมากครับ เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ ครับผมส่วนด้านนี้ก็มีอีกนะครับ นี่ครับเป็นประติมากรรมอันนี้ผมเดานะครับถ้าผิดต้องขอโทษด้วยนะครับเป็นท่าน ไฉสิงเอี้ยนะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นองค์ไต่เสียฮุกโจ้นะครับ
เสียด้วย
อันนี้ก็จะเป็นองค์พระโพธิสัตว์อวโลติเตศวรนะครับ
จองจ๋า
หรือโพธิสัตว์กวนอิมของเรานะครับ แล้วก็มีม้านะครับม้าที่เป็นขนเงินขนทองนะครับ อันนี้เป็น พระพุทธเจ้าของเรานะครับ ปางทรงพระ ทรมานพระวรกายนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ครับผมส่วนองค์นี้ผมรู้จักนะครับก็คือ ท่านเป็น พระ สังฆปรินายกนะครับองค์ที่6นะครับ ผมถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขอโทษด้วยท่านชื่อ อุยเหล่งใต้ซือนะครับอุยเหล่งใต้ซือสวยมากนะครับแกะละเอียดเหมือนเลยนะครับ ที่นี่แกะหินเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับ อันนี้เป็นพระโพธิสัตว์นะครับปางประทานพรนะครับ อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นปริศนาธรรมนะครับ น่าจะตื่นจากดอกบัวนะครับถ้าผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นเณรน้อยนะครับกำลังเล่นกันนะครับ ครับผมส่วนตรงนี้เนี่ย เป็นสวนหินนะครับอันนี้ผมเดานะครับน่าจะเป็นองค์ เง็กเซียนฮ่องเต้นะครับ ถ้าผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าดูจากลักษณะแล้วนะครับ น่าจะเป็นองค์เง็กเซียนฮ่องเต้นะครับ มากด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ และบริวารนะครับ ผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เยอะมากนะครับเยอะมาก
เฮ้ระเบียนได้อีก30โชคดี
นะครับ
ระเบียน
นี่ครับเยอะมากนะครับ เห็นได้ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีเวลาเยอะนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นเต่ามังกรนะครับ เต่ามังกรนะครับอายุพัฒนะวาสนาบารมีแล้วก็โชคลาภนะครับ เป็นผู้ดูแลสมบัติที่บาดาลที่ใต้บาดาล นะครับ
แป๊บนึงนะ
อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นเทพเจ้ามังกรนะครับหรือว่าเป็นเทพเจ้าแห่ง มหาสมุทรนะครับ นี่ครับ กว้างมากนะครับ แล้วก็ ประติมากรรมเยอะนะครับแล้วก็ ทรงคุณค่านะครับถ้าในมุมผมเพราะว่าเป็นแกะสลักจากหินนะครับ ไม่ต้องไปถึงฮ่องกงนะครับบ้านเราก็มีนะครับ มีโอกาสก็แวะมากันนะครับ อย่าเรียกว่าแวะมาดีกว่าตั้งใจมาเลยดีกว่าเพราะว่าต้องมีเวลานิดนึง นะครับพาหนูๆน้องๆนะครับลูกๆหลานๆมานะครับ ท่านทำไว้ดีนะครับถือว่าท่านทำไว้ดีมากๆนะครับ ตรงนี้เรียกว่าสวนหินล้านปีนะครับ ดูพระออนไปปะแล่ปะแหล่นนะครับหนึ่ง
ค่ะก็มาถึงจุดนี้เดี๋ยวเราค่อยขึ้นกันนะคะเดี๋ยวเราไปวนดูรอบๆด้านล่างนี้ก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างไปเดินชมกันจ้า เมื่อกี้ก็คือเขาเรียกสวนหินล้านปีนะทุกคน สวนหินล้านปี แต่ตอนนี้เราจะไปเดินด้านล่าง ด้านล่างหรือรอบๆรอบๆเนาะ ยังไม่ได้ขึ้น อ๋อ ก็จะเป็นองค์พระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิม กี่องค์นะเขาบอก ตามแต่ละปาง32ปางก็ไม่รู้ เป็นองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะแต่ละปาง
ครับสำหรับคนที่นี่สังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีแรมป์นะครับสำหรับคนที่พาผู้เฒ่าผู้แก่มา
ที่ว่าใช้รถ
ใช้วีลแชร์นะครับวีลแชร์วิ่งได้นะครับฝั่งนู้นก็วีลแชร์วิ่งได้นะครับ
เข็น เขาทำเผื่อแล้วนะคะมากันได้
ก็อากงอาม่าก็มาได้นะครับอากงอาม่ามาได้
ใช่
นะครับ
นี่ก็เป็นลานหินเหมือนเดิมนะคะ
เยอะมากนะครับ
อันนี้ก็ยังคงเป็น
เยอะมาก
หินต่างๆแกะสลักนะคะ รูปองค์ท่าน
เยอะมากนะครับ
อันนี้คือรอบๆรอบๆ
ซึ่งในแต่ละปางก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
ด้านนี้ นี่ไงพระแม่พระโพธิสัตว์นี่เป็นของสำคัญ โอเคหลังจากที่ออนพาไปเดินรอบๆแล้วนะคะก็จะเป็น ด้วยหินแกะสลักเหมือนเดิมนะคะก็จะมีความสวยสดงดงามนะคะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นด้านบนกันจ้ะ พระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือ ทางขึ้นนะคะ
ครับก็ตอนนี้ก็มาถึงด้านบนแล้วนะครับก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นวิหารนะครับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็เป็นพระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าหมื่นพระองค์นะครับ
หมื่นพระองค์
ก็ที่นี่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆที่ทิเบตนะครับไม่เคยไปเหมือนกันดูแต่ในหนัง
จะมีถัง
นะครับ ที่นี่ก็จะมีถังที่เป็นถั
เรียกถังโอม
งโอมนะครับถังโอม
ถามมาแล้ว <laughs> ถังโอม
ก็ถ้าที่ทิเบตก็จะมี
ใช่ ต่างประเทศมีฮ่องกง
คาถาเขียนไว้นะครับ มีคาถาเขียนไว้ ก็วิธีการก็คือ พอเราขอพรสักการะเสร็จแล้วเราก็ไปแลกเหรียญนะครับ
แลกเหรียญนะคะ อันนี้ก็คือ100เหรียญก็100บาทนะคะ เราก็นำมาอธิษฐานเพื่อเดี๋ยวเราจะไปหยอดในถังโอมกันนะคะ โอเคไปจ้า เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันนะคะ ขอคำแนะนำมาแล้ว ก็คือว่า เราก็อธิษฐานนะคะ วนซ้ายนะคะ หยอด1เหรียญต่อ1ถัง แล้วเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะคะ
แล้วต้องพูดว่ายังไง
จ้ะ
ต้องพูดว่ายังไง เขามีคาถาเขียนแปะอยู่
โอมานีแปหมี่หง ก็คือเราก็อธิษฐานนะคะ ท่องบทสวดของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ก็คือหยอด1เหรียญหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ แล้วก็ท่องโอมานีแปหมี่หงนะคะ ไปเรื่อยๆจากจนครบทุกถังนะคะจ้าเดี๋ยวทำให้ดูค่ะ
เอาซะหน่อยนะครับ เอาซะหน่อย
จากที่เมื่อสักครู่นะคะ เราไปเวียนเหมือนกับเวียนวนซ้ายนะเหมือนประทักษิณบ้านเราอะค่ะ ก็จากการหยอดเหรียญถังโอมนะคะ เราก็สวดโอมานิปาหมี่ฮงไปนะคะ พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาตีระฆังนะคะ3ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยจะอธิษฐานก่อนนะ หายยังอะ อธิษฐานดีๆนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ หลังจากเราตีระฆังนะคะ3ครั้งอธิษฐานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปทางด้านโน้นนะคะ เพื่อจะไปตีกลองกันจ้า จะได้โด่งดังกันไปเลย โอเค หลังจากที่เราตีระฆังเสร็จนะคะ เราก็มาที่กลองนะคะ ก็เขาให้บอกชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ขอพร แล้วก็สวดโอมานิปามิฮง3จบนะคะ แล้วก็อธิษฐานเสร็จแล้วก็ตี3ครั้งนะคะ แล้วตีขันแล้วเขาบอกว่าหลังจากนั้นนะคะเขาบอกว่าเสร็จแล้วไปตีขันใหญ่3 ครั้งนะตัวเอง ตีขันใหญ่ค่ะ ใช้อะไรตีไม่รู้ว่า อันนี้ตีกลองโน ตีนี่มั้ง โอเค ตีขันใหญ่นะ3 ครั้ง เอาให้แบบดังๆปังๆกันไปเลยจ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวทำบุญก่อน เอาตายแล้วหยิบตังค์ผิดว่ะ <laughs> นี่ตังค์ทำบุญ หนูเอาตังค่าข้าวไปใช้ แย่แล้วทำบุญกัน เสร็จแล้วก็เริ่มทำบุญหน่อยนะบูรณะแบบว่าอย่างเงี้ย เวลาสึกหรอจะได้ปรับปรุงแก้ไขได้ค่ะโอเคแค่นี้ก่อน แสวงบุญกันเยอะๆค่ะ
ครับ ก็ตรงนี้เป็นจุดลับนะครับ ก็จะอยู่ด้านในนะครับ ก็วิธีการนะครับ เป็นจุดที่ใกล้องค์พระแม่ องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมมากที่สุดนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เป็นปางประทานพรนะครับ วิธีการก็คือ มาอธิษฐานนะครับ แล้วก็เอาหน้าผากนะครับจรดที่ปลายนิ้วท่านนะครับ แล้วก็ขอพรจากท่านนะครับ ขอสิ่งใดสมหวังในสิ่งนั้นนะครับ ขอเมตตาจากองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ นะครับ จุดลับนะครับ ใครจะไม่ทำตามก็ได้นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นะครับ
ขนลุก
นะครับ
อยู่ในใจของเรานะคะ
สาธุนะครับ
ขนลุก
ครับก็
เมื่อกี้ถ่ายไม่ติด
เมื่อกี้ก็นิดนึงครับ เมื่อกี้ไม่ได้ขออนุญาตนะครับ
3 รอบถ่ายไม่ติดดับตลอดค่ะโทรศัพท์
กล้องดับ 3รอบนะครับ
ก็เลยขออนุญาตท่านก่อนว่าโอเคถ้าเราทำคลิปนี้ออกไปอะค่ะเผื่อจะได้มีคนที่ติดตามขนลุกมาแสวงบุญก็มาทำบุญให้ท่านด้วยนะคะจะได้บูรณะกันไปด้วยกันนะคะ ก็เลยติดค่ะต้องขออนุญาตท่านก่อนนะ
ครับ จุดลับนะครับ จุดลับนะครับ
แล้ว
โอเคครับ วันนี้กลับมาดูมาดูนะครับก็
ค่ะ สรุปจะปิดคลิป
ปิดคลิป จบคลิปกันที่
ตำหนักพระโพธิสัตว์กวนอิมโชคชัย4ค่ะ
ครับผมก็มีเวลานะครับ มีเวลา ว่างก็อยากให้มานะครับอยากให้เจตนามากันเลย
ใช่ ค่ะมาทำบุญขอพร
ครับ ที่นี่อยู่ที่
อ๋อ
ซอยลาดพร้าววังหิน 30 นะครับ
30
อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ที่นี่มีพระโพธิสัตว์นะครับอวโลกิเตศวรนะครับ
เทสวน
กวนอิม ผมคิดว่าครบนะครับทั้ง 84 ปางนะครับ
อ่า
แล้วก็ มีรูปสลัก
สวนหิน
ผมคิดว่าแปลกๆนะครับ
ล้านปี
หาดูได้ยากนะครับมีโอกาสก็อยากให้แวะมากันนะครับ ก็วันนี้มาดูมาดูก็ปิดคลิปเท่านี้นะครับถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาหรือมาให้ได้นะครับพาลูกพาหลานมาสำหรับ
ค่ะโอเค ใช่ มานั่งเล่นถ่ายรูปอะไรก็ได้
คนที่มีผู้สูงอายุนะครับ
ก็มาได้
มาได้นะครับผมดูแล้วที่นี่มีแรมนะครับวีลแชร์วิ่งได้
มีแรม รถเข็นมา ตลอดทุกทั้งหมดเลย
ทั้งพื้นที่เลยนะครับ
ใช่มันมีสองฝั่ง
มีจริงๆมี4นะครับมี 4จุด
ค่ะ อืม
มีตรงนี้1จุดนะครับฝั่งโน้นอีก1จุดแล้วก็มีด้านหลังอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะมาบริจาคนะครับไม่ว่าจะเป็นให้โรงพยาบาลนะครับให้
ใช่
สถานที่สาธารณสุขรวมไปถึงทุนการศึกษานะครับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งนะครับหรือว่าแม้กระทั่งปัจจัย
นักเรียน อ่า ใช่ใช่ใช่ มีด้วย
ถ้าเป็นไปได้ก็ที่นี่มีครบนะครับ
ใช่
ก็เตรียมมันนี่มาเยอะๆนะครับ
ใช่แล้วก็มีสร้างเพิ่มเนาะรามอินทรา
ครับแล้วก็จะมีวิหารองค์พระศิวะ
กำลังสร้าง ใช่
ทำที่รามอินทรานะครับยังไม่ได้ไปนะครับ
ค่ะเครือเดียวกันใช่
ยังไม่ได้ไปนะครับ
เครือเดียวกันที่นี่ก็มีร่วมทำบุญเยอะแยะเลย
ครับก็ถ้าเป็น
แล้วก็มาถ่ายรูปได้ด้วย
ถ่ายรูปได้นะครับที่นี่เลย
นะสวย
ไม่ต้องไปถึงฮ่องกงนะครับ
แล้วก็มีนี่ถังโอมไปที่ไหนก็ไม่เคยมีนะคะเกี่ยวกับมหายานเกี่ยวกับศาลเจ้าเกี่ยวกับจีนต่างๆไม่มีถัง
มีที่นี่ เกี่ยวเลยเหมือนที่ทิเบต
ที่นี่ อ๋อ ทิเบตที่นี่มีถังด้วยเดี๋ยวไปติดตามคลิปก่อนกันนะคะมี
เหมือนที่ทิเบต ที่นี่มีถังโอมนะครับ สวดว่ายังไงนะสวดว่ายังไงนะ
โอมมานี้แปลหมี่ฮง
นะครับ
จากสวดไม่ได้นะวันนี้สวดได้แล้วค่ะ
พา
ใช
ลูกๆห่ลานๆน้องๆนะครับก็พี่ป้าน้าอาก็มาเที่ยวกันได้นะครับวันนี้ก็สรุปคลิป
มา ใช่
มาดูมาดูก็
จบคลิปกันแค่นี้เนาะจ้ะ
จบแค่นี้นะครับถ้ามีโอกาสก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้ ติดตามด้วยนะคะค่ะกดไลค์กดแชร์บาย
บ๊ายบาย